ทางปากีสถานออกมาบอกว่าอินเดียกำลังจะทำสงครามใหญ่ในอีก ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมงข้างหน้า เพราะฉะนั้น ไม่อยากให้มีสงครามใหญ่ แต่ว่าจะพาไปดูก่อนว่าทั้งสองฝั่งเนี่ย มีอาวุธยุทโธปกรณ์ศักยภาพทางการทหารยังไงบ้าง ในกรณีถ้าเกิดสงครามจริง หรือถ้าไม่เกิดสงครามจริงเนี่ยใครมีความเหนือกว่าทางการทหารมากกว่ากันนะ เราไป เปรียบเทียบกำลังทหารในด้านต่างๆก่อน อินเดียเป็นมหาอำนาจทางการทหารอันดับสี่ของโลก ปากีสถานอยู่ที่อันดับที่สิบสอง ในแง่งบประมาณเนี่ยอินเดียลงทุนทางด้านกลาโหม มากเป็นอันดับสี่ของโลก อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปากีสถานอยู่ที่ สามสิบแปด ของโลก กำลังพล อินเดียมี พลประจำการ ขออภัยค่ะ กำลังพลทั่วไปนะกำลังพลทั่วไป อินเดียมีกำลังอยู่ หกร้อยหกสิบสอง ล้านคน เพราะประชากรเขาเป็นพันล้าน ปากีสถานมี หนึ่งร้อยเก้า ล้านคน ส่วนกำลังพลที่เหมาะสมต่อการเข้าประจำการเนี่ย อินเดียมี ห้าร้อยยี่สิบสาม ล้านคน ปากีสถานมี แปดสิบหก ล้านคน เยอะมากนะ เยอะมาก ส่วนทหารประจำการนะ อินเดียมีทหารประจำการ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น นาย ปากีสถาน มี หกแสนห้าหมื่นสี่พัน นาย กองพลสำรองหรือว่ากำลังพลสำรองอินเดียมี หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นาย ปากีสถานมีครึ่งล้าน ไปดูอาวุธยุทโธปกรณ์บ้างนะคะ อินเดียมีเครื่องบินกี่ลำ สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ลำ ปากีสถานมี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ลำ เครื่องบินรบอินเดียมี ห้าร้อยสิบสาม ปากีสถานมี สามร้อยยี่สิบแปด ยานเกราะ โอ้โห อินเดียมีเยอะมาก แสนสี่ ปากีสถานมี หมื่นเจ็ด ปืนใหญ่อัตราจร อินเดียมีร้อยระบบ ปากีสถานมีเยอะ หกร้อยหกสิบสอง ระบบ เรือบรรทุกเครื่องบิน อินเดียมี ของตัวเองก็คือวิกรมนะ มีสองลำ ปากีสถานไม่มี เรือดำน้ำอินเดียมี สิบแปด ลำ ปากีสถานมี แปด ฟริเกต อินเดียมี สิบสี่ ปากีสถานมี เก้า เปรียบเทียบจะเห็นนะคะว่าอินเดียเหนือกว่าปากีสถานในทุกด้าน ถ้าเกิด ใช้อาวุธแบบดั้งเดิม แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ปากีสถาน ขึ้นมามีสถานะเทียบเคียงได้ เนื่องจากปากีสถานมีหัวรบนิวเคลียร์ พัฒนาได้ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเลยนะ คือในช่วงที่สองชาติทำสงครามกันครั้งที่สอง เมื่อทศวรรษ หนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบ นะฮะ มาดูเรื่องนิวเคลียร์ข้อมูลจากสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มระบุนะคะบอกว่าเมื่อปีที่แล้วจากการสำรวจเนี่ยอินเดียมีหัวรบนิวเคลียร์ประจำการ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หัวรบปากีสถานมีพอๆกันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหัวรบ ทีนี้ถามว่ามีแล้วความเป็นไปได้ในการใช้เนี่ยมันสูงขนาดไหน ถ้าวิเคราะห์ตามนโยบายการใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือว่า Nuclear Doctrine เนี่ย สถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มระบุว่า ปากีสถานมีท่าทีที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ก่อน ถ้าถูก หรือถ้ามองว่าการดำรงอยู่ของรัฐกำลังถูกคุกคามอย่างรุนแรง เนื่องจากปากีสถานไม่มีนโยบายที่เรียกว่า no first use policy ชาตินิวเคลียร์บางชาติจะมีนโยบายที่เรียกว่า no first use policy คือจะไม่ใช้ก่อน จะใช้ก็ต่อเมื่อ ถูกยิงใส่แล้วตัวเองถึงใช้ แต่ปากีสถานไม่ใช่ ปากีสถานไม่มีนโยบาย no first use policy เพราะฉะนั้น เอาแค่รู้สึกว่าการดำรงอยู่ของรัฐกำลังอยู่ในความเสี่ยง ก็สามารถใช้ได้ ซึ่ง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปากีสถานคาวาจามุฮัมมัดอาซิฟให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์เป็นสัมภาษณ์พิเศษ พูดถึงเรื่องนี้นะนักข่าวถามเรื่องนิวเคลียร์ รัฐมนตรีกลาโหมของปากีสถาน พูดบอกว่าจะใช้นิวเคลียร์ หากมีภัยคุกคามโดยตรงต่อการดำรงอยู่ของปากีสถาน อันนี้คือพูดตามลาย no first use policy ส่วนอินเดีย ไม่เหมือนปากีสถาน อินเดียมีการยึดหลักการ no first use policy แปลว่าอินเดียจะไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ ก่อนจะไม่เป็นคนกดปุ่มก่อน จะใช้ก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้ เพราะฉะนั้น มันก็เลย เป็นความ แบบว่าน่าห่วงเหมือนกัน เพราะว่า อะไรคือสิ่งที่บอกว่า ปากีสถานกำลังอยู่ภายใต้ การคุกคามจนกระทั่งความเป็นอยู่ของรัฐกำลังอยู่ในความเสี่ยง มันไม่มีมาตรวัดชัดเจน แล้ว พอมันไม่มีเนี่ย แล้วปากีสถานมีนโยบาย ว่าต่อให้ไม่ถูกโจมตีข้าพเจ้าก็ใช้นิวเคลียร์ได้มันก็เลย รู้สึกว่ามันอึมครึมนะทีนี้เรามาดูนิดหนึ่งว่าการจะใช้ไม่ใช้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรอีกบ้าง อีกอันนึงมันขึ้นอยู่กับว่าพรรคพวกหรือพันธมิตรของตัวเองเนี่ย สนับสนุนหรือเปล่าเพราะว่าใดๆก็ตามถ้าเกิดขึ้นอาวุธนิวเคลียร์ถ้าใช้แล้วเนี่ย มันจะดึง ทุกประเทศบนโลกเข้าสู่ความเสี่ยง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพันธมิตรของปากีสถานรู้สึกว่าใช้ไปมันเสียไม่มีประโยชน์อะไรกับใครเลยแล้วช่วยดึงเนี่ยมันก็จะไม่มีการใช้ แล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดชาตินั้นเป็นชาติที่มีอำนาจต่อรองสูงๆนักวิเคราะห์ก็มองว่าอันนี้จะช่วยยับยั้งให้ปากีสถานใช้อาวุธนิวเคลียร์ เพราะฉะนั้นมาดูว่าแต่ละฝั่งเนี่ยมีพันธมิตรเป็นใครบ้าง ฝั่งอินเดีย มีสหรัฐ สหรัฐกับอินเดียเนี่ยอยู่ในกลุ่มพันธมิตรที่เรียกว่าควอด แล้วก็มี ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเนี่ยขายเครื่องบินรบราฟาเอลให้อินเดีย อิสราเอล ก็เหมือนกับจะอยู่กับอินเดีย รัสเซียไม่เลือกข้างตรงๆแต่น่าจะเอนไปทางอินเดียเพราะว่าอินเดียคือผู้ซื้ออาวุธรายใหญ่ของรัสเซีย ญี่ปุ่นและออสเตรเลีย ก็เป็นพันธมิตรของอินเดียนะคือมีความสัมพันธ์ทางการทูตกันแต่ทั้งหมดทั้งปวงไม่ได้บอกว่าทั้งหมดจะเข้ามาช่วยรบถ้าเกิดสงครามนะเพียงแต่บอกว่าฝั่งไหนเนี่ยมีชาติใดเป็นพันธมิตรมีเพื่อนบ้าง
Our mechanized column.
ส่วนฝั่งปีปากีสถานนะคะ
First detachment is of
คนที่
battle tank Arjun of seventy-five Armored Regiment, led by Captain Amanjeet Singh.
คบค้าสมาคมกับปากีสถาน มีจีน จีนเนี่ย มีความสัมพันธ์กับปากีสถานเพราะว่ามีความร่วมมือที่เรียกว่า ซี พี อี ซี กัน ซี พี อี ซี แล้วจีนมาสนับสนุนปากีสถานมีความร่วมมือเพราะว่าจีนกับอินเดียก็มีปัญหากันมีปัญหาเรื่องดินแดนบนเทือกเขาหิมาลัยกัน เป็นคู่ค้าที่สำคัญกันแต่ว่าก็ขบกันอยู่ระหว่างอินเดียกับปากีสถานเพราะฉะนั้นเอ่ออินเดียกับจีนเพราะฉะนั้นจีนก็เลยต้องมาคบหาสมาคมกับปากีสถานด้วยเพื่อที่จะถ่วงดุลอำนาจของอินเดีย ตุรกีก็อยู่กับปากีสถานคือเป็นพันธมิตรกับปากีสถานนะ มีงาน แชร์ข่าวกรองร่วมกันด้วยซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ส่วนอิหร่านนะก็ดูเหมือนจะอยู่กับปากีสถานแต่ว่า ทับซ้อนกันอยู่บ้างกับอินเดียเพราะฉะนั้นเราเห็นพันธมิตรของทั้งสองฝั่งนะก็ ต้องบอกว่า พอจะห้ามได้อยู่ จริงๆเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทาง โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนออกมาพูดด้วยนะคะบอกว่าอยากจะให้ทั้งสองฝั่งยับยั้งชั่งใจ ใจเย็นๆแล้วไม่เฉพาะจีนที่ออกมาพูดสหรัฐโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ออกมาพูดบอกว่าอยากจะให้ทั้งสองฝั่งเนี่ย de-escalate หรือว่าลดระดับการเผชิญหน้าความตึงเครียดกันเพราะว่าจะไม่มีใครได้ประโยชน์เลยนะ แต่งานนี้ปากีสถานออกมาเปิดไพ่ก่อนบอกว่าอินเดียจะโจมตีตัวเองภายใน ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมง จะเกิดหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้กันแล้วถ้าเกิดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะก็ ดู บริบทให้แล้วแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็ดีแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยเราจะได้เข้าใจนะ